เบิงเบิงอย่านำกวนแม่เบิงเบิงมึงดูพี่น้องนำกวนเฮา อันรูปนั้นมาญาติกินห้ามเพิ่นเพิ่นนำกวนแม่นี่ นี่สิบังคับให้แม่หาห้ามให้กินเสียนี่เดี๋ยวนี้เออนำเอาหัวมาด่ามาด่าเฮานี่นี่บ่ยอม เบิ่งเบิ่งแม่สิไปหามาให้กินเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายอยากมาคุยเรื่องของงัวเนาะพี่น้อง เรื่องของงัวนี่เป็นหยังงัวที่ออกลูกแล้วนี่เป็นหยัง เป็นหยังมันจังบ่ขึ้นพี่น้อง มันเลยกำหนดการขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันลูกได้หกเดือนแล้วแม่ยังบ่มีวี่แววว่าสิขึ้นอยู่พี่น้อง กำลังงงงอยู่กับงัวพี่น้องงัวเคยมีลูกมาเป็นหยังจังบ่ขึ้น พี่น้องเอ้ยงัวแม่ ลูกจนใหญ่เบิดล่ะ แม่ยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้อง ของพี่น้องเป็นคือของยายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย กินห้ำจะช่วงนี้ โอ้ยแต่เป็นเห็ดเหียเนาะท้อง แนวใจมันหน่อยโพดมันหน่อยโพดมันดันมา ห้ำแห้งแห้งให้อึด ฝุ่นกินเหียโพโพ อันนั้นก็ได้มันบ่มีแนวใส่ให้มัน ให้กินห้ำซุมื้อพี่น้อง บำรุงบำรุงงัว แต่ว่ามัน มันผิดสังเกต งัวแม่นี่มาอยู่น้ำยายนี่พี่น้องนี่ สามปีละ สามปี เอ่อสามปีได้ลูกมาอยู่น้ำยายนี่ได้ลูกสองโต ตอนซื้อมาอันปีแรกนั่นน่ะลูกติดมานำลูกเพิ่นได้หกเดือนเป็นตัวเถิก มาอยู่น้ำยายนี่ละปีที่สาม มาอยู่น้ำยายอัน มาได้ตัวนี้นี่พี่น้องนี่ได้ตัวนี้เป็นเทิก ไอ้ที่ลูกที่ติดมากับแม่มันน่ะก็เป็นตัวเทิกก็ขายออกไปมาได้ตัวนี้เป็นทกเป็นเทิก เราพุดเราผิด มานี่พี่น้องก็เลี้ยงมามาปีที่สอง ปีที่สองนี่มาได้มาได้อีกตัวหนึ่งพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวทางนี้มันย้อนแสง เนี่ยเอ็ดลูกกูโอ้ยต้องเจ้าของกินบ่เบิดอยู่มาญาติ นี่ละงัวเอาอีละเอาลูกอ่ะ มาได้ตัวนี้จ้ะพี่น้องนี่ ตัวที่สองมาอยู่น้ำย่ายนี่มาได้ตัวนี้เป็นตัวแม่พี่น้อง เป็นตัวแม่ งามอยู่ดิ งัวมันเหม็นดังกันมันมัน อันเขากินแล้วเนี่ยเขา ที่ดำมันกินแล้วมันหนี บัดนี้ตัวนี้มากินนี่มันเหม็นดังกันพี่น้องงัวนี่ คือกันแล้วกับน้ำเอาเอาลูกเอานี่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  เอ้ยเอานี่เอาเอาทางนี้ลูกนี่ทางมาเหม็นดังมันนี่เอา เอาอีละเอานี่นี่ลูกนี่นี่ทางเอาลูกเอา โอ้ยนะลูกเอ้ย สีสันสดใสพี่น้องสีเข้ม งามอยู่พี่น้องเพิ่นเป็นลำปีหัวตะเศร้า เป็นลำปี อัน ตอนตอนที่ย่ายซื้อมาซื้อแม่มันมาพี่น้อง ลูกชายที่ติดมาน่ะก็เป็นลำปี บาดนี้ มาอยู่น้ำย่ายเนาะ มาได้ตัวเทิกมาได้มันได้บักเทิกนั่นพี่น้องบักเทิกนั่นก็เป็นลำปีนั่นพี่น้องบักเทิกนั่นลูกเพิ่น ลูกลูกแม่นี่ บาดนี้มาได้อีหน้านี่ก็เป็นลำปีพี่น้อง เป็นลำปีนี่หัวตะเศร้าพี่น้อง นี่จะห้อยลำปีเพิ่น เป็นลำปี นี่ตุ้มตะเปาะตะเปะนี่มันยุบลง เป็นลำปีเฮาสิฮู้เลยถึงแม้มันหายมันก็สิเป็นห้อยแผลเป็นคือคนนี่แหละพี่น้อง นี่ อัน มันเป็น จังไดล่ะมันเป็นทุกโตแม่พี่น้อง แม่มันพาเป็นบ่มันมีเลือดอัน ลำปีบ่พี่น้อง แล้วที่นี่ ปีนี้ปีที่สามนี่พี่น้อง ลูกออกลูกได้หกเดือนแล้วพี่น้องนี่ บ่ทันขึ้นจ้าเทียนี่พี่น้องนี่มันผิดสังเกต ปกติแล้วอันเพิ่นออกเพิ่นออกลูกเพิ่นได้สี่เดือนเพิ่นก็ขึ้นก็ได้สม พี่น้องนี่บักเทิกนี่ได้สี่เดือนนี่แต่มันยังน้อยสี่เดือน แม่ก็ขึ้นพี่น้อง วันนี้มาได้ลูกตัวนี้นี่ หกเดือนแล้วพี่น้องนี่แม่ยังบ่ขึ้นอยู่ แต่ว่ายายก็ปล่อยมันธรรมชาติก่อนพี่น้องบ่อยากบังคับมัน เขาเจ้าว่าน่ะให้ซื้อยา ซื้อยามาเร่งมันซื้อยามาให้มันกินให้มันขึ้นว่าซั่นเสียเวลาเลี้ยงว่าซั่นเขาเจ้าว่า มันเสียเวลาเฮาเลี้ยงว่าซั่นไปซื้อยามาให้มันกินว่าซั่น แต่ว่า เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดเออเอออย่าเฮ็ดแม่จังซี่แม่นิสัยบ่ดีเลยนี่ เฮ็ดจังไดเขามาญาติกินใจแม่เฮ็ดจังได สิบังคับให้แม่หามาให้กินอีกสินี่เดี๋ยวนี้ ที่เฮ็ดอยู่นี่นี่นั่นเห็นบ่ นั่นบ่ได้เพิ่นนี่ เออนิสัยนี่บังคับคน เขามาญาติกินแล้วบัดนี้ มาบังคับเฮาถึงตัว หมากับพ่อหมาดิเดี๋ยวนี้ หมาก็มากินของงัว มันมันบ่กินพี่น้องมันเหม็นดังมันบ่กินเอ้า อีแม่มันกินบ่ อืม แม่มันกินโลดเอ้า บ่กินมันเหม็นดังเขาตัวน้อยมันบ่กินเด้อ กินกินกินเล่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 นจังไงก็ เท่านั่นเห็นบ่นั่นนำมากวนเฮาอีกนี่นี่พี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่ มันบ่ได้กินมันบ่ยอมซิเด้ อ่า อีอีอีดำมันจังบ่ยากหั่น นี่อีนี่มันบ่ยอมนี่มันบ่ยอมนี่ อันโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิไปหาไม้กินลูกเบิ่ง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 โอ้ยคุยกับพี่น้องบ่แล้วอยู่ เดี๋ยวแม่ไปหาไม้กิน แม่อย่าลัดทางแม่แม่เบิ่งเบิ่งแม่สิไปแม่สิไปลูก ไปไปไป ไปแล้ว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 เดี๋ยวเอาห้ามมาให้กันมันก่อนพี่น้องมันบ่ยอม บ่ยอมเด้อ มันบ่ยอมพี่น้อง เดี๋ยวหาห้ามไปให้มันก่อน เดี๋ยวพักสักครู่ก่อน เดี๋ยวมาเว้าต่อพี่น้อง นี่ไง ปันกันกินลูกต้องให้กินจังซี่พี่น้องเอาไปใกล้ซุ่มใหญ่บ่ได้ซุ่มใหญ่ไล่ญาติ ปันกันกินลูกเอาหัวออก ดำดำดำอย่าคล้อง อย่าคล้องหัวลูกอ่ะกินบาดนี้เออ กินลูกกินกินกิน กิน โอ้ยเฮียซะเนาะ บ่บ่กินเด้ถ้าเป็นอันกิน เป็นงัวใหญ่อันกินแล้วแล้วบ่กินมาแล้วบักมาแล้วโอ้ยโอ้ยมึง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 บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ โอ้ยสิไปยากแล้วพี่น้องสิไปยากแล้วบัดนี้สิล้างมาแล้ว โอ้ย ตัวสิจัดแจงลงโตพี่น้องเอ้ย งัวมันติดห้ำ แต่ว่างัวงัวกินห้ำตอนเช้านี่บ่ดีเด้อพี่น้อง สำหรับการเอาห้ำให้งัวกินพี่น้อง กินกินก้อนอาหารกินตอนเช้านี่บ่ดี เพราะว่ามันเฮ็ดให้งัวขี้ไหลพี่น้อง งัวขี้ไหลเลยพี่น้องเอ้ยกินห้ำกินห้ำช่วงเช้าบ่ดี อ่าให้กินช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง ช่วงสามโมงหรือสี่โมง ตอนแลง หลังจากกินเฟืองหากินยาแล้วตอนแลงๆนะพี่น้อง เฮาจังให้กินพี่น้อง อันงัวย่ายเนี่ยมันติดแล้ว ย่ายมันกินยามมื้อเช้ามันติดนิสัย เอาบัดนี้มาเว้าเรื่อง ของงัวอัน ที่มันมันบ่ขึ้นจักเทื่อ หลังจากลูกมันมันได้หกเดือนแล้วพี่น้อง ทั้งสองแม่เลยนี่ทั้งแม่ดำทั้งทั้งแม่แดง แปลกอยู่พี่น้อง อัน อีกายนี่มันขึ้นพร้อมกันพี่น้อง มันขึ้นพร้อมกันสมพร้อมกัน บัดนี้ ลูกลูกลูกมันนะพี่น้องเอ้ยออกมือเดียวกัน ตัวแดงออกตัวแดงออกบ่าย ตัวตัวดำนี่ออกออกกลางคืน พี่น้อง ออกกลางคืนออกร้อยออกเอาเองนี่แม่เพิ่นนี่ นี่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องออกกลางคืน ป้าเสียดเฮียแต่ลูกห้ำน่ะนะ นี่พี่น้องออกกลางคืนนี่นี่ ตื่นมายามมื้อเช้าน่ะ เห็นแต่ย่างอยู่ข้างแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้อันนี้น้ำยากเลย ง่ายพี่น้องแม่ดำ แม่แดงหันจังยากแต่ว่าออกง่ายง่ายแต่ว่านั่นแบบยากเฝ้าอะนะพี่น้อง บัดที่นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ขึ้นบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นพร้อมกันพี่น้องแปลกอยู่งัวสองแม่นี่ เอาเอาเอา ญาติกันกินแล้วไปญาติแตะงัวน้อย ว่าเออเพิ่นได้ลูก อ่าแม่แม่แม่นี่เพิ่นได้ลูกสามตัว แม่นี่ตอนซื้อมากอะ ก็มีลูกติดท้องมาแล้วก็ว่ามีลูกมีอ้ายอีกตัวหนึ่ง ก็ รวมแล้วก็สามแม่นี่ก็ได้ลูกสามแม่นี่ก็ได้ลูกสามพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่มันเป็นงัวใหญ่ๆเนาะบามันใหญ่ เพิ่นจอยพี่น้องปีนี้เพิ่นจอย อย่าไปลูกอย่าไปไปดันอันนั้นแล้วมันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว มึงดูล่ะเขาญาติกินกันไป โอ้ยข่อยนายน้ำงัวพี่น้อง นี่ไปห่มกิน บาดนี้ยายก็เลยว่าปล่อยมันธรรมชาติพี่น้องปล่อยมันขึ้นเอาเองว่าซั่น บ่ขึ้นจักเที่ย เจ้าวายเจ้าไปซื้อยามา เล่งมันเลย เอายาฮอร์โมนมามาฉีดมันพี่น้อง ก็สิหาโอกาสไปอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าลูกมันหกเดือนแล้วเนาะพี่น้อง เลี้ยงไปก็ท้องแปนท้องเป่าบ่มีอั่นลูกในท้องก็ เฮาก็อาศัยเอาลูกเอาเต้ามันเนาะการเลี้ยงงัวเนาะ ซื้องัวมาแพง เสียเงินต้นทุนไปนำซุมื้อซื้อห้ำให้กิน มีแต่ไล่เสียนำงัวซุมื้อต้นทุนซื้อมาแพงแล้วก็มาเสียทุกเดือนทุกมื้อ นั่นแล้วเฮาก็อาศัยเอาลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ ลูกมัน แม่มันก็สิได้บำรุงไว้พยายามบำรุงไว้ก็ซื้อห้ามให้กินจังซี่ล่ะบำรุงพี่น้องเขาบ่ได้กินแห้งจ่อย พอละลูกเบิดละ กระสอบนึงเหลืออยู่น้อยเดียวนึง โอ้ยวุ่นวายน้ำงัวอะไร อันนี้กันโอ้ยมันข่อยเห็นขัวหอยหมู่บ้านข่อยละลืมเก็บพี่น้อง ลืมเก็บไปไว้มึงดู ดีแต่ว่าหมาหน่อยบ่มาขาบหนีเนาะ หอยน้ำมันนี่แหละหลาย เอาจ้าจังสั่นละเด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงงัว งัวน่ะมันบ่คงที่ดอกพี่น้อง สภาพร่างกายมันบ่บ่คงที่ นับมือก็ ลูกก็สิห่างไปละเนาะมันก็นับมือมันได้ลูกหลายโต อย่าอย่าอย่าเฮ็ดอย่ากวนแม่ นิสัยนี่น้ำกวนคน พอพอแล้วพอแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอย่าดันลูกอย่าดัน ไว้นี่ก่อน อย่าดันมาอย่าดันมา บอกว่าอย่าดัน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 ลวดอย่าดันลวด ไปไหม เอาเอาพี่น้องจ๋าซ้ำนี่แล้วเนาะ กินห้ามบ่ล่ะ คันบ่บ่ลามมันบ่เอาไปมันก็บ่ไปดิพี่น้องมันสิวนคนอยู่นี่ มันสิเลี้ยวเบิ่งหน้าคนอยู่นี่บ่ยอมไป มันติดห้ำเอ้ยอย่าเฮ็ดลูกเบิดแล้วไปไปไป